สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ
กับช่อง
แม่เลี้ยงเดี่ยว
กินอะไรดีคะเช้านี้
ตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะเพื่อนๆว่าเป็นเมนูอะไรไปกันเลย
วัยกำลังอยากรู้อยากเห็นนะคะ กำลังอยากจะทำเองไปหมดทุกสิ่ง ระวังมือนะคะ เอาอีกไหมลูก
ไม่แล้วครับ เฮ้ย แต่หวยทำให้เจ๊ เฮ้ย ห่วย แต่ก็
ไก่กินน้อย กิน
สดน้ำซุปร้อนๆ
ไม่กินพริก อร่อย
อร่อยแล้วเผ็ดนิดนึงนะ
แครอทก็มีนะคะลูก อย่าตักแต่เนื้อไก่ค่ะ
เผ็ด
มีการแอบชิมด้วยนะอวบนะ นี่ถ้วยที่2นะเนี่ย น้องหนูไปเรียกพี่มาทานข้าวไปลูก จะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตา สี่ชีวิตในครอบครัว มาทานข้าวกันค่ะเพื่อนๆ ต้มไก่นะจ๊ะ ใส่หอมที่ปลูกเอง ปลอดสารพิษ
อิ่มหนำสำราญแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ทานอะไรกันบ้าง
เห็นมันบอกกันบ้างนะคะ
ทั้งสองล่ะคะ ฝากอะไรกับเพื่อนๆโลก
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม
อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ